สวัสดีครับ แฟนคลับแฟนเพลงนะครับของครูนกทุกๆทท่านนะครับ วันนี้ อากาศยามเช้านะครับอ่ากำลังดีเย็นนะครับ เย็นกำลังดีนะครับ อากาศเช้าเย็นกำลังดีเลยนะครับ เช้าวันไหนเอ่ยเช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ดนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อยู่กับ คุณครูนกเอี้ยงนะครับนะครับ มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ถามมานะครับ อยู่ใน อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ในคลิปต่างๆของครูนกเอี้ยงนะครับ ว่าครูนกเอี้ยงนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟในเลี้ยงปลาเงินปลาทอง ในบ่อปลาคาร์ฟกี่ตัว และมันอยู่ได้ยังไงทำไมปลาคาร์ฟไม่ไล่บี้จี้กัดจี้แทะนะครับอ่า แล้ว ทำไมนางไม่ตายทำไมนางไม่โดนกินทำไมนางไม่เป็นโรคนะครับอ่าแล้วทำไมนางตัวโตนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ปลาเงินปลาทองตัวนี้นะครับครูนกเอี้ยงนะครับ เอามาเลี้ยงไว้ในตู้นะครับ แต่เนื่องด้วยว่า พื้นนะครับ พื้นที่วาง วางตู้ปลาของครูนกเอี้ยงนะครับ มันแตกเอ่อคือมันไม่เสมอกันนะครับ แล้วมันก็ทำให้ ตู้ปลานั้นแตกนะครับ คือเราคิดว่าตู้ปลานั้นถูกเราก็ซื้อมาสองพัน คือเปลี่ยนแล้วสามตู้นะครับ ก็เลยถอดใจนะครับ เปลี่ยนแล้วสามตู้ ก็เลยถอดใจนะครับ ก็เลย เอาปลาเงินปลาทองนะครับ ที่ ที่เหลืออยู่นะครับ มาลงบ่อนะครับ จากเก้าตัวก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ อ่าจากเก้าตัวก็ เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ อ่าตัวเดียวเนี่ยคือ มันเหลือ คือมันเหลือตัวเดียวจากเก้าตัว เพราะว่า พอตู้ปลามันแตกแล้วเราก็ตั้งรับยังไม่ทัน เราไม่รู้ว่าจะเอาไว้ใส่อะไร สุดท้ายแล้วพอเรามาฉุดคิดได้ นะครับพอเรามาฉุดคิดได้กว่าจะฉุดคิดได้ว่าจะเอาปลาเงินปลาทองลงบ่อนะครับ มันก็ตายตายจนเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ พอเราเอาลงมานะครับพอพอเราเอาลงบ่อนะครับ พอเราเอาลงบ่อนางก็หลบหลบซ่อนๆอยู่ตามมุมตาม ตามโขดหินนะครับ ตามหินที่เราเอามาวางไว้ในบ่อนะครับ นางคือนางก็เลยรอด แล้วช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงที่ ครูนกเอี้ยงใช้หัวอาหารไซส์ M ไม่ใช่ไซส์ L นะครับ นางก็แอบมากินอยู่เรื่อยๆนะครับ พอแอบมากินหัวอาหารกับปลาคาร์ฟ พอนาง พอนางเริ่มกล้า พอนางเริ่มกินหัวอาหารในบ่อปลาคาร์ฟได้ นางกลายเป็นปลานำฝูงนะครับ ฟังให้ดีๆนะครับ ปลาเงินปลาทองตัวนี้กลายเป็นปลานำฝูง ในบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เพราะว่าปลาคาร์ฟนี่เวลาเขาจะกินหัวอาหารนะครับ เขาจะมีตัวนำฝูงหรือตัวหยั่งเชิง คือตัวที่จะต้องมา test ว่า เอ้ย หัวอาหารที่ คนหว่านลงมาในบ่อเนี่ย คือกูอยากกินก็จริงแต่มันปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปกติก็จะเป็นพวกซูซุย พวกโอก้อน พวกปลาสีเดียว เขาจะเป็นปลานำฝูงนะครับ เขาจะเป็นปลานำฝูง แต่นะครับ พอมีปลาเงินปลาทองตัวนี้ มาอยู่ในบ่อปลานะครับ ปลาเงินปลาทองตัวนี้กลายเป็นปลานำฝูงให้กับปลาคาร์ฟนะครับ กลายเป็นปลานำฝูงให้กับปลาคาร์ฟ แล้วปลาคาร์ฟของครูเนี่ยก็กินหัวอาหารได้เยอะขึ้น เพราะว่ามีปลาเงินปลาทองตัวนี้เป็นปลานำฝูงนะครับ แล้วทีนี้ เนื่องจากว่า บ่อปลาคาร์ฟของครูมันกว้าง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ครูทำน้ำล้นทุกวัน ข้อที่สาม ครูล้างช่องกรองสัปดาห์ละครั้งนะครับ อ่า คือสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศในบ่อปลาของครูเนี่ย มันดีกว่าอยู่ในตู้ เพราะอยู่ในตู้มันแคบนะครับ ปลาเงินปลาทองของครู อ่า เอาอย่างนี้ เอาแบบพี่ พี่อุ๊ดในรายการเป็นต่อเลย พี่น้องครับ เออ พี่น้องครับ ตั้งแต่ครูเลี้ยงปลาเงินปลาทองมา ครูไม่เคยเห็นวิวัฒนาการในการ เจริญเติบโตของปลาเงินปลาทองเลย เพราะว่าเลี้ยงมามันก็ตายอายุมันสั้น เราไม่เคยเห็นความ อ่า เราไม่เคยเห็นการเจริญเติบโตของมันเลย เพราะว่าเลี้ยงไปแป๊บๆมันก็ตายนะครับ ในช่วงห้วงชีวิตของครูนกเอี้ยงนะครับ แต่พอตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ จาก ปลาเงินปลาทองหัวเท่าแม่มือนะครับ ปลาเงินปลาทองหัวเท่าแม่มือนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ คือมันใหญ่กว่ากำปั้นของครูนกอีกนะครับ แล้ววุ้นนางขึ้นสวยมากนะครับ วุ้นนางขึ้นสวยมากนะครับ วุ้นนางขึ้นสวยมากสวยมากนะครับ ดูหัววุ้นนางนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าปลาเงินปลาทองพันธุ์อะไรนะครับ อ่า แต่นางก็อยู่ดีมีสุขนะครับ แล้วก็กลายเป็น อ่า จุดศูนย์กลางที่ยึดเหนี่ยวของเพื่อนๆของปลาคาร์ฟไปแล้วนะครับ อ่ะก็ ก็เลยได้ไอเดียว่า เออถ้า มันมีอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือว่าความผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วปลาครูนกเอี้ยงมันตายยกบ่อยกคอกนะครับอ่าอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเฮ้ยหรือฉันจะไม่เลี้ยงปลาคาร์ฟวะสักยกหนึ่งฉันจะมาเลี้ยงปลาเงินปลาทอง คือนางอ้วนตุ้ยพุยแผะแล้วก็ว่ายเอื่อยเฉอยนะครับ แล้วก็โบกโบยหางแบบสวยงามมากนะครับอ่ะสรุปนะครับตอบคำถามนะครับ ว่าครูนกเอี้ยงเลี้ยงปลาเงินปลาทองในบ่อปลาคาร์ฟได้ยังไง มันเป็นความบังเอิญตู้ปลา ตู้ปลาครูแตกแล้วครูนกเอี้ยงเอาตัวที่เหลือรอด หนึ่งในเก้านะครับหนึ่งเดียวในเก้าตัวนะครับ มาลงบ่อแล้วก็เป็นความโชคดีว่าบ่อปลาคาร์ฟของครูมันกว้างกว่าอยู่ในตู้ แล้วครูเปลี่ยนน้ำบ่อยครูล้างช่องกรองบ่อยนะครับ แล้วนางก็มาเจอหัวอาหารดีๆของปลาคาร์ฟนะครับ นางก็โตสินะครับ นางก็โตสินะครับ นางก็โตทำไมไม่ทำไมปลาคาร์ฟไม่ไล่ตอดไล่แทะไล่กัดไล่กินนะครับ ช่วงแรกๆนางปรับตัวนางแอบนางซ่อนนะครับ เออ <laughs> นางแอบนางซ่อน แต่พอนางดูจังหวะแล้วแล้วนางก็แอบออกมากินหัวอาหาร ซึ่งหัวอาหารครูเนี่ยใน ยุคนั้นนะครับ ในช่วงที่นางอยู่ในในบ่อแรกๆน่ะ นางครูใช้หัวอาหารไซส์ M ไอไซส์ L ซึ่งมันเออไซส์ M นั่นแหละมันคือคือมันเล็ก แล้วนางก็กินได้พอนางกินได้แล้วนางก็จำเอาจำเอานะครับ แล้วนางก็โตนะครับอ่าแล้วนางก็โตวันโตคืนนะครับ นางก็โตวันโตคืนแล้วนางก็ดูมีความสุขมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ปีกว่าแล้วนะครับสำหรับปลาเงินปลาทองตัวนี้นะครับ สำหรับปลาเงินปลาทองตัวนี้นะครับ ก็ดูสิครับ ไม่รู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ อันนี้คือท่อสองนิ้วนะครับ นางโตเท่ากับท่อสองนิ้วแล้วอะโตมากกว่าท่อสองนิ้วอีกนะครับ เก๋มากเลยดูสินะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แสนจะภาคภูมิใจนะครับ ของครูนกอีกนะครับ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนะครับปลาเงินปลาทองเลี้ยงกับปลาคาร์ฟได้นะครับ สวัสดีครับ